ต้ม <laughs> ต้ม <laughs> ต้ม <laughs> ต้มครับ โอ้ ส้มส้มงงเหรอครับลูก โอ้สามสีก็งง สามสีก็งง เอ้า งงต้ม ต้มไปไม่เป็น <laughs> ต้มครับ โอ้โห กางเกงนักมวยเหรอครับลูก ขาดเสื้อกล้ามใช่ไหมครับลูก กางเกงนักมวยเหรอครับ โอ้โหกางเกงเอวสูงเหรอลูก กางเกงเอวสูงเหรอครับ โอ้ แม่ไปตลาดซื้อกางเกงมาให้เหรอครับลูก โอ้โห อ่ะส้มๆอยู่จะกล้าเดินไหมส้มๆอ่ะส้มๆค่อยๆย่องผ่านอ่ะ โอ้ กางเกงนักมวยครับ